โกงโกงก็ได้หมด
โอ้ย ดูดิไวอ่ะสายลับเจอกันอ่ะดูดิ ดูดิ เอาดิ สายลับเจอกันไง
ห้าเท่า
ยอมได้ไหมเนี่ย ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจอศูนย์ศูนย์แปด สายลับ
โอ้ สองก็ดีแล้ว
โอ้ย
ห้า
ก็เปลี่ยน
ไอ้ หนังอะไรนะที่มัน
เฮ้ย
โอ้ยไม่ขึ้นเราเลย
ไอ้ มาคนข้างหลังเหรอไอ้หัวล้นอ่ะ
เจ็ดห้า ไม่ได้บูทใช่ไหม
จำไม่ได้
เออไม่ได้บูท
สติดีใช่ไหมวันนี้
อะไรไม่รู้
เออ
แล้วหลังเนี่ย
ไอ้มันฆ่าคนอยู่เลย
ไม่โหลดอะไร
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
ไอ้ไม่ เออ
ไอ้เหี้ยหัวหน้าแม่งศูนย์ศูนย์ไอ้สัตว์บ้านเราศูนย์หนึ่ง มาก่อนศูนย์ศูนย์มาก่อนศูนย์หนึ่ง
เอ๊ะไม่ขยันวิ่ง
โหลดอะไรวะ
แต่
เจ็ดหก
จำไม่ได้
สรุปแม่งพระเอกแม่งเทพสุดเหมือนเดิม
เอาโทษครับ
ไม่
ชอบปืนมากเลยปืนแม่งโคตรเท่
ก็รู้นะ
ย้ำหน่อยไม่ได้เหรอ ขอย้ำหน่อยแหม
ทำไมวะ ทำไม
เจ็ดเจ็ด
แม่งเลย
โอ้โห ไม่ดึงให้อ่ะ
เอาไปไหม
อาเจ็ด
เก้านานแล้ว
โอ้
ยอม
เก้าเจ็ด
ไม่ไหวแล้ว
เชื่อเลย
โอ้ย พี่ตีกับเบียร์ก็ได้มา หมดยัง
สิบเจ็ด
ยังไม่หมด เบียร์จะกลับแล้วเนี่ย
ยังยังยังวิ่งออกอยู่อะ
พี่ติวจะร้องอยู่นะพี่พี่
ใช่ แกจะไม่แกจะไม่ได้เล่าย้อนกันเบื่อบอกไง
โทษนะครับโทษโทษโทษ
ยังยังวิ่ง
พอพอพอเล่นเล่นเล่น
โทษโทษโทษ
พี่เบียร์มาถอดยางผมไปเลยเดี๋ยวมีใครชวนผมอีก
รออยู่เลย ยางผมเนี่ย
แกะเลยดิแกะเลย
โอ้มันตีกันเห็นไหมโน่นอ่ะ
เอาลูกลูกเดี๋ยวหาย
แก้มือใหม่ไหมลูกมันแก่
เออ
ไม่มีอะไรไม่แก้แล้วแก้ผ้าเยอะ
มีแต่แก้ผ้าอย่างเดียว
หมดตัวเบียร์แล้วตัวแล้วหมดหมดอ้าวลูกไม่มีมาเหรอ
อะไรจะเปลี่ยนเปลี่ยนไม้เหรอ
เอฟฟังลูกมาเอฟเอฟมาลูกหน่อย
นี่นี่ลูกอะไรอ๋อเจ็ดสองเจ็ดสองเก้านะ
ลูกไหนวิ่งดีๆอ่ะ ลูกวิ่งลูก หลอกหลอกก่อนหลอก
อะไรอันนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนไม้เหรอพี่
ไม่พี่ขายให้พี่เบียร์พี่เบียร์เอา
ลองไหม
ลอกเลยลอกเลย
ลอกอยู่ไหม
ถามเขาดิ
เอฟจัดการเลย
เขาเอาจริงเปล่าถ้าเขาเอาจริงก็รอเลย
ลองเลยไหมลองเลยไหม
เอาเลยป่ะ
เอาวะนี่
เอาเลยดีกว่า
สามขวดมี
หมดแรงแล้ว
เอาวะจะได้ลอกนี่
เอฟสามขวด
สองห้านะสองห้านะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แพงไป
ฮะ
แพงเกิน
พูดกันสองก็ไม้มาด้วย
สองก็ได้
เออ
ลองเลยไหมลองเลยไหม
เออ
ลอกเลยลอกเลย
ลอกเลยลอกเลย
เออ
ลองนะ
เอาหน้าไม้มันหมุนไปเลยนะหน้าไม้อะ
ลอกไม่ลอกก็ออกแล้ว
พี่ตีโต้บอกว่า
ฮะ
พี่ตีโต้บอกว่า
ตีเลยก็ได้ตอนนี้ขอมีเงินก่อน ไม่พี่จะไปตีจุน
มีหม้อเดี๋ยวมีเงินอ่ะ
กี่โมง
สูงว่าทำไมชวนอ่ะ
ก็คนเหงาอะพร้อม
เออ
ถามเอ็มดูบ้านพี่มีคนมาทุกวันอะตอนเนี้ย
เรื่องความหลุดมาก
แล้วทำไมแล้วทำไมต้องไปซื้อเองด้วย
ไม่ซื้อใครบอกเองมานี่
เออ ไม่ซื้อไปด้วยนะ
นู่นชวนเที่ยวชวนเที่ยว
ได้ได้ไหม
ชวนไปเที่ยวไปดูไปดูนารี
มือยก มือยกจบเลยนะมือยกอ่ะ เจอมือนครนายกจบเลยนะมือยกอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ยกมาป้ายชีวิตเดียวอ่ะเรียกเรียกอาจารย์วิทย์มาไงยกปุ๊บ
อย่างงี้ผมพร้อมไปนครนายกแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครอยู่กับผมแล้ว
นั่นแหละชวนเนี่ยชวนไปสามคนนั่นแหละ
<laughs>
โอ้ยพลาด
คนกินเหล้ากินเบียร์น้อยไม่ดี
ไปว่ะ
ชื่อก็เป็นน้ำ
สามสอง
เป็นหมักหมูย่างหมูเลยนะ
เออมากย่างหมูที่นครนายกมาในกินกันนอนเต็นท์น่ะนอนเต็นท์น่ะ
เฮ้ย
โอ้
สองสี่
เอ้าไปลอกทำไมอ่ะ ไม่ลอกเชื่อ
ไปละ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
สามสี่
พี่เบียร์แต่ไม้ผมอ่ะผมไม่นี่ไว้นะอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
โอ
อะไรด้ามๆวะ
้ยยิงเข้าเลยอ่ะ
เออไม่ใช่
อีกจังหวะ
เขาเรียกอะไรวะขันด้ามอ่ะไอ้ทำให้มันแคบลงอ่ะ ขันด้ามเออผมเหลาไว้นะถ้าด้ามอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหมดแรงหิ้วแล้ว
ดูไม่พอใจกันซะแล้ว
ไม่ไม่ไม่วันนั้นวันนั้นพากินเบียร์พอไป
อันนั้นก็ อันนั้นก็เหลานั่นน่ะ
เก้าสี่
เอ้าไม่เอาถังน้ำไปด้วยอ่ะ
อยู่ที่นั่นน่ะ
หนาพี่จับหนามากเลยพี่จับไม้บาง
โอ้ห้าเท่า
ทิ้งทุกอย่าง
ไม่ขยับตัวเอง
ป้ายเป็นเหรอ
ไม่ใช่เหลาเหี้ยอะไรมันหนาที่นี่หน้าไม้อะ
ด้ามเหรอ
เฮ้ย
หน้าไม้
เฮ้ย
ห้าหก
ซูเปอร์เอลซุปเลยเหรอ
เจ็ดห้า
ฉันฉันพี่น้อง
ถ้าถ้าเอาเป็นรวมรวมเนียนเนียนใส่ครกก็อีกแบบนึง
เอาเอาลูกมาลง
ไปแล้วครับเดี๋ยวทองสวัสดีพี่
สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน ครับ
ดีครับ
พี่ไปจูแล้วเปลี่ยน
พี่ก็
ฮะ
หกแปด
เดี๋ยวเลย
เอามันเอามันไงเอามัน
ตีได้พี่เคยตีแล้วแต่พี่เคยตีของเพื่อนด้วย แต่ตีแซดมานานแล้วแต่
เก้าหก
พี่เงินไม่พอตีตีแซดไม่ได้ตีได้แต่เอ
แรงมันต้องหมดหมดหก
เมื่อกี้หกแปด
ฮะ
เก้าหก
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เจ็ดเจ็ดแปดดิ
เจ็ดแปดเหรอ
ใช่
กระนำนำพี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยชอบ
ใช่
คืออะไรนะ
อีโต้
ใช่ไหม
ใช่เก้าหกไงนำ
มันหนาไม่ใช่หรอกมันหนาพี่มันจับไม่ถนัดนะพี่แน็กพี่แน็ก
เนี่ยสิบหก
อ้าวพร้อมแล้วนะ
เปลี่ยนตรงสิ ใช่ป่ะ
หมดแรงแล้ว
ฮัลโหล
ร้อนดีร้อนดี
ฮะ
เจ็ด
ยังมาสิ มาแต่ไม่ผมไม่ตีนะ
เป็นสองจุดสอง
ให้คุยกันก่อน
ใครอ่ะ
พี่แน็กโทรมา
โอ้โห
เขาถามว่ากลับยัง
ตีกับดังหมดเลยบอกกันเลย
เหลืออยู่หกคนเนี่ย
เออ
กำลังจะกลับกัน
แต่ละคนก็เทีย
มีคนตีไหม
เฮ้ย
แขนเหยียบไม่ออกแล้ว
บอกเขาก่อนเขาจะได้ไม่มาเกอร์ ฮัลโหลพี่แน็กพี่แน็กมันมีคนอยู่แต่ผมไม่ได้ตี
อยากเอาอ่ะ
ไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทอง
นะผมเหนื่อยมาแล้ว
โอ้สองศูนย์เลย
อยากเอาอ่ะ
มีมีใครตีกับพี่แน็กอีกป่ะมีไหมมี
มีแล้ว
ไม่น่ามีแล้วพี่ไม่มีใครตีแล้ว
ว่างยังไง
เออมาของอย่างเดียวพอพี่
สามศูนย์
เนี่ยอาจารย์ผมเนี่ย
เอาโอเครีบมาครับรีบมาเดี๋ยวผมกดกลับไปแล้ว
โอ้ ยเละเทะเลยว่ะสี่ศูนย์
โอ้ลอย
หมูเด้งหมูเด้ง
ไม่ เฮ้ย ห้า เอาเฮ้ย หก เจ็ด
มันจะพี่ก้อน
โอ้ แปด ไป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 
หมูเด้งไม่ตัวอยู่
อืม
สี่แปดแปดหนึ่ง
มึงเอากูไปลงวะเนี่ย
เข้าไปดูในกลุ่มได้เลย
จริงเหรอมึงเอากูไปลงเหรอไอ้ทอง
โอ้ยลง เก้า
นี่
ดูดูดิดูดิ
ทำไมกูเต้นอย่างนั้นวะ
โอ้สิบ ได้ได้ได้
ผมยาวด้วยนะ
น่ารักเชียวแม่ ได้แล้วช่วงนี้ปล่อยสาวบ่อย
เนี่ยขอบคุณไม่ไหวดีเลยไม่ได้
ทำคลิปเก่ง
สมองกูระเบิดแล้ว ร้อนชิบหายเครื่องจะน็อกแล้ว
เอาจริงมาดิลอกใครแล้วนะนี่ เอายางไหน
โอ้ย แต่จะขาดคอ
ยางแถมยางให้ไหม
มียางแล้ว
นี่แถมอันนี้ปะเนี่ย แถมปะเนี่ยไอ้คุยกันแถมแถมไม่ใช่เหรอ
ยางอะไรพี่ ตอนแรกว่าแยกแลกทั้งไม้ทั้งยางเลยตอนแรก
เออ
ก็ให้แลกให้ทำไมทั้งยางไง
แล้วเปลี่ยนใจได้ไงกลางทางวะ
เอาก็ถอดมา ก็ถอดให้ให้ลอกใหม่ยางไม่ดีแล้วพี่ก็แลกทำไมทั้งยางเลยยางผมเสียแล้วพี่จะเอาเหรอ
ยางอยู่
ไม่รู้ไอ้ทองไว้วันไหนอาเจ็ดไออาร์เอ็กอะ ผมได้ใช้นิดนึง
นี่ไงอันนี้มันยางยุโรปใช่ไหม
เออ
ตีเข้าไหมล่ะ
ดีดี
ตีได้อยู่แล้วที่แล้วก็ตีได้
เข้ายาวแลกซ้ายกลับก็ได้
ไม่เอาแล้วซาเสือเมื่อกี้ตีสับไปสับมาเลย เสื่อมแล้วมันตีมันไม่หมุนแล้วมันไม่แรงแล้วผมตี ตีให้แรงก็ไม่แรงต้องใช้แรงตีแล้วอีกทีนึง
ดีดี
พี่เพชรไม่เอาอะพี่
เอาไปส่งไปให้สาวมาดู ขายไม่ออกเลย
แต่หน้า
ส่งในกลุ่ม
ยางจีนมันเหลานะ
ผมก็เหลาผมก็เหลา
ไม่ยางเนี่ยฝั่งยุโรปไม่ได้เหลา
พี่คิดดูยังพี่
ฮะ
ตี
พี่ดูในกลุ่มนี้
ตีทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่ดูในกลุ่ม
เดี๋ยวเราไปลองตียาง
เดี๋ยวไม่กลับแล้วแหละ
พี่เพชร
ฝั่ง
เดี๋ยวเรามาตี
ชู
ยุโรปให้
กัน
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
เดี๋ยวไปบล็อกอ่ะ
เออตีได้ตีได้
เออพี่ดูในกลุ่มเลย
เดี๋ยวลองไปบล็อก
ยังบ้าง
ผมว่าแม่งแตกสภาพแน่เลยเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อย
ไม่ไหวจะท็อปทั้งนั้นไม่เอาทั้งนั้นวันนี้
นี่ได้แค่สองคนเองโอ้โห
อ๋อเหรอ
มันร้อนด้วยไม่ไหวแล้วครับ
พอแล้ว แต่พี่แม็กมาเดี๋ยวพี่แม็กมาตีหนักไม่รู้ว่าตีอะไร
เดี๋ยวตีกับใครอ่ะ
มีใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าตีอะไร
พี่วิทย์ไงไหวเปล่า
โอ้โห
ได้แล้วตามแล้ว